ก็สวัสดีครับนักเรียน วันนี้มาพบกับครูนะครับ ในวิชาสังคม ชั้นม.2 นะครับ หน่วยที่ 3 เรื่องการพัฒนาการผลิตในท้องถิ่นตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงคลิปนี้เป็นคลิปที่ 2 แล้วนะครับ คลิปที่แล้วครูได้สอนเกี่ยวกับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และการนำเอาปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปประยุกต์ใช้นะครับในด้านเกษตรกรรม และด้านการบริหารภาคธุรกิจนะครับส่วนวันนี้นะครับครูจะมาสอนเกี่ยวกับปัญหาที่เกิดขึ้นในการผลิตสินค้าและการบริการในท้องถิ่นนะครับ ปัญหาการผลิตสินค้าและการบริการในท้องถิ่นนะครับ ก็คือการผลิตสินค้าและการบริการในท้องถิ่นนะส่วนใหญ่ๆแล้วเนี่ยคือเหล่าเกษตรกรหรือผู้ผลิตรายย่อยเขามักจะพบปัญหาเกี่ยวกับการผลิตสินค้าอย่างแรกก็คือ การขาดการรวมกลุ่มเพื่อพัฒนาเครือข่ายนะครับ คือส่วนใหญ่เนี่ยนะในท้องถิ่นเรานะก็จะมีการแบบว่าทำใครทำเองมันแล้วอย่างเช่นเกษตรกรเนี่ยก็ต่างคนต่างทำคือจะไม่มีการรวมกลุ่มและร่วมมือกันอย่างเป็นรูปธรรมนะครับ จะไม่มีการแลกเปลี่ยนและแบ่งปันข้อมูลข่าวสารระหว่างกันเลยบางทีนะมันอาจจะทำให้การผลิตสินค้าหรือการขายสินค้าไปเนี่ยนะเกิดความได้เงินไม่เท่าที่ควรนะครับมันไม่ได้กำไรเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับ มันจึงจะต้องมีการรวมกลุ่มขึ้นมานะแต่ปัญหาหลักๆ คือเกษตรกรเหล่านั้นนะเขาไม่ได้รวมกลุ่มมานั่นเองนะครับ นี่คือปัญหาแรกเนาะสองคือปัญหาด้านการจัดการนะครับ ปัญหานี้นะครับคือเกี่ยวกับการไม่ได้รับความรู้ไม่ได้รับการสนับสนุนด้านความรู้แหล่งเงินทุนนะหรือแหล่งตลาดแหล่งเป้าหมายทางการตลาดนะครับว่าเกษตรกรนะเขาจะผลิตสินค้าไปเพื่อใครนะครับเขาจะไปหาแหล่งทุนมาจากไหนฉะนั้นเนี่ยนะถ้าเกษตรกรเนี่ยนะเขาเจอปัญหาด้านนี้เขาจะไม่สามารถจัดการในการจัดการผลผลิตของเขาได้เลยนะครับ นี่คือปัญหาที่ 2 ปัญหาด้านการจัดการ ปัญหาที่ 3 ปัญหาด้านการตลาดหรือ Marketing นะครับ ปัญหาด้านการตลาดนี่อย่างเช่น ไม่รู้ว่าจะผลิตสินค้าให้ใคร หรือมีสินค้าแล้วไม่รู้ว่าจะไปขายที่ไหนนะครับ หรือไม่ได้รับการพัฒนารูปแบบบรรจุภัณฑ์ของสินค้านะครับ หรือสินค้าเนี่ยนะไม่ได้รับรองมาตรฐาน คือไม่มีมาตรฐานนั่นเอง คือผลิตสินค้ามาปุ๊บ ก็ไม่รู้จะขายให้ใคร สินค้าก็ไม่มีมาตรฐาน นี่คือปัญหาด้านที่3นะครับ ปัญหาด้านการตลาด ปัญหาที่ 4 ปัญหาด้านการผลิต การผลิตนะครับส่วนใหญ่ในท้องถิ่นนะครับคือจะขาด เครื่องมือที่ทันสมัยในการผลิตหรือบางทีก็จะไม่มีทักษะในการผลิตนะครับวัตถุดิบที่ใช้ในการผลิตนะครับไม่มีคุณภาพสม่ำเสมอ ซึ่งทำให้ผู้ผลิตส่วนใหญ่ไม่สามารถรับการสั่งซื้อสินค้าคราวละมากๆได้ นะครับนี่คือปัญหาที่4ปัญหาที่5ด้านการเงินและแหล่งเงินทุนต่ำ ปัญหานี้ถือเป็นปัญหาใหญ่นะครับเพราะว่า บางทีเกษตรกรเราหรือผู้ผลิตเรานะครับขาดทักษะการบริหารเงินครับ ไม่มีการทำบัญชีรายรับรายจ่ายของตนเองนะครับทำให้ไม่รู้ต้นทุนของสินค้าและไม่สามารถตั้งราคาได้ ถูกต้องนะครับคือขายสินค้าไปขายดีแต่บางทีไม่ได้กำไรเพราะอะไรครับเพราะไม่มีการ จัดการเงินนะครับแล้วก็บางทีไงครับไม่มีแหล่งเงินทุนมาช่วยเหลือนั่นเองจึงทำให้เกิดปัญหาด้านการผลิตนี้ขึ้นมา ต่อไปปัญหาที่6ปัญหาด้านเทคโนโลยีนะครับ <coughs> เทคโนโลยีในท้องถิ่นเนี่ยนะคือยังจะไม่สามารถเข้าถึงกับผู้ผลิตรายย่อยได้ นะครับทำให้ผู้ผลิตรายย่อยเกิดปัญหาด้านนี้ขึ้นมาบางทีก็ขาดทักษะขาดแรงงานและรวมถึงไม่มีเทคโนโลยีด้วยก็จะทำให้เกิดอะไรครับเกิดการผลิตไม่ทันนั่นเองนะครับทำให้ ไม่สามารถผลิตได้ทันความต้องการของตลาดได้นะครับต่อไปปัญหาที่7การขาดการสนับสนุนจากภาครัฐภาครัฐเนี่ยนะครับจะต้องเข้าไปช่วยเหลือเราผู้ประกอบการรายเล็กรายน้อยพวกนี้หรือ เกษตรกรรายเล็กๆพวกนี้นะครับเพื่อให้ความรู้เกี่ยวกับข้อมูลต่างๆความรู้ที่ถูกต้องเกี่ยวกับการจัดการการเงินการลงทุนฉะนั้นรัฐ จะต้องเข้าไปช่วยเหลือ นะครับสำหรับผู้ผลิตรายย่อยๆนี้นะนี่คือปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับเกี่ยวกับการผลิตนะของผู้ประกอบการภายในท้องถิ่นซึ่งเราจะ เอาเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ในด้านไหนบ้างด้านแรกเนาะก็เป็น ด้านเกษตรกรรมครูพูดไปในคลิปที่แล้วแล้วนะครับขั้นที่1ก็คือต้องมีความพอเพียงเลี้ยงตนเองได้ในระดับที่ชีวิตประหยัดก่อนนะผลิตไว้บริโภคแต่พอเพียงนะขั้นที่2คือมีเริ่มมีความเข้าใจเป็นไงครับก็เกิดการรวมกลุ่มกันเป็นรูปแบบสหกรณ์นะสหกรณ์หัวใจหลักของสหกรณ์คือการรวมกลุ่มเองรวมกลุ่มมาปุ๊บเป็นไงครับก็จะมีการลงทุนเอาสหกรณ์นะเอาผลผลิตของเกษตรกรนะ ไปขายและได้พอไปขายเสร็จปุ๊บได้เงินกลับมาได้กำไรกลับมาก็เอามาแบ่งกันนะครับส่วนขั้นที่3คือติดต่อร่วมมือกับแหล่งเงินนะครับเช่นธนาคารแหล่งพลังงานนะช่วย ในด้านการลงทุนนะเวลาเรามีปัญหาอะไรเกิดขึ้นเนี่ย เราก็ต้องไปหาแหล่งเงินทุนเพราะว่าบางทีเราไม่มีเงินพอที่จะไปลงทุนถูกไหมครับเราก็ไปติดต่อธนาคารที่เหมาะสมเกี่ยวกับภาคเกษตรก็คือธนาคารธกส.นะครับ ส่วนนี้เป็นเกี่ยวกับ เมื่อรวมกลุ่มกันปุ๊บ เป็นสหกรณ์ขึ้นมาสหกรณ์ก็จะ ดูแลในด้านต่างๆอย่างในด้านต่างๆที่นักเรียนเห็นนี้นะครับ ก็อย่างแรกคือการผลิต อย่างที่2คือการตลาด อย่างที่3คือการเป็นอยู่ อย่างที่4คือสวัสดิการ อย่างที่5คือการศึกษา ซึ่งครูได้พูดไปในคลิปที่แล้วทั้งหมดเลยนะครับ เมื่อกี้เป็นภาคเกษตรกรรมนะครับ อันนี้ก็ เป็นการนำเอาเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ไปประยุกต์ใช้ในภาคธุรกิจภาคธุรกิจอื่นที่ไม่ใช่เกษตรกรรมอย่างเงี้ย อย่างเช่นพวก SME ต่างๆเช่นพวก ขายของ และผู้ประกอบการ ต่างๆที่ไม่ใช่เกษตรกรรมนะครับอย่างแรกคือพึ่งตนเองให้มากครับ ต้องรู้จักใช้เทคโนโลยีที่เหมาะสมกับธุรกิจของตนเอง นะเพื่อนำไปช่วยในการผลิต 2 คือมีความพอประมาณไม่ใช้ทรัพยากรสิ้นเปลืองเกินความจำเป็นนะก็เรียกว่าการจัดการทรัพยากรนะในภาคธุรกิจของเราไม่สมมุติว่าเราเป็น <coughs> คนขายเป็นคนขายดีขายหมูก็ได้ แล้ว นี่วันนี้หมูเราจะหมดแล้วแล้วพรุ่งนี้เราจะต้องสั่งหมูมาอีกอย่างเงี้ยนะครับขายหมูปิ้งอย่างเงี้ยนะสั่งหมูอีกเราจะต้องทำหมูปิ้งกี่ไม้อย่างเงี้ยคือถ้าทำเกินเป็นไงครับ บางทีก็ เสียถ้าทำน้อยเป็นไงครับบางทีก็ นะได้กำไรไม่มากพอนะครับฉะนั้นต้องมีความพอประมาณนะไม่ใช้ทรัพยากรเปลืองความจำเป็นนะต้องจัดการที่ดี 3คือการดำเนินชีวิตหรือการบริหารงานต้องมีสติรอบคอบไม่ประมาทนะครับคือไม่ลงทุนมากเกินไปและหรือไม่ลงทุนน้อยจนเกินไปควรรักษาสภาพคล่องของธุรกิจตนเองสภาพคล่องคืออะไรครับคือ มีเงินหมุนเวียนอยู่ตลอดนั่นเองคือถ้าสภาพคล่องไม่ดีหมายความว่าเงินขาดนะครับ ได้กำไรน้อยปุ๊บก็จะเป็นไงครับธุรกิจของเราก็จะไม่สามารถดำรงอยู่ได้ก็จะทำให้เกิดการเจ๊งนั่นเองนะเจ๊งเนี่ยคือมาจากการที่สภาพคล่องนะไม่ดีนะอย่างสุดท้ายคือต้องมีการบริหารจัดการที่ดีมีความโปร่งใสและซื่อสัตย์สุจริตนะครับทำธุรกิจโดยความสุจริตนั่นเองนี่คือการนำเอาหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปประยุกต์ใช้นะครับฉะนั้นคลิปนี้ครูพูดถึงปัญหานะที่เกิดจากการผลิตภายในท้องถิ่นและชุมชนรวมถึงการนำเอา ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปประยุกต์ใช้สำหรับภาคเกษตรและภาคธุรกิจนะครับ สำหรับวันนี้ก็จบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับนักเรียนครูก็ขอฝากก็ให้นักเรียนเนี่ยนะครับทำงานนะที่ครูมอบหมาย <coughs> นะครับให้เสร็จ นะเพราะ ตอนนี้เราก็ ไม่ได้มาโรงเรียนนะแล้วนักเรียนบางคนนะครับที่ไม่ได้ทำงานของครูในคลิปแรกนะครับก็ไปทำซะให้เรียบร้อยด้วยนะครับจะได้มีคะแนนกันเนาะ โอเคครับวันนี้ก็สวัสดีครับ